สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับเทนนิสเกมกากกันอีกแล้วค่ะ แล้วก็ชายกายนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันคะ
Mega Easy Obby ครับ
Mega Easy Obby นะคะวันนี้นะ ก็มีน้องมะม่วงอีกเช่นเคย ภารกิจในวันนี้นะคะ เราจะเล่นทั้งหมด กี่ด่านดีคะ
ยี่สิบด่าน
อืมมายี่สิบด่าน เริ่ม แล้วก็กระโดด จึ๊บ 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 วันนี้ฉันจะผ่าน ไปให้ได้ ผ่านไปได้แล้ว อันนี้คือห้ามโดนสีแดงนะคะ ง่ายๆ เราผ่านไปแล้วหนึ่งด่านเหลืออีกสิบเก้าด่านนะฮะ ชึบ
ทำไมนับไกลจังเลย
<laughs> แล้วเราผ่านไปแล้ว ยี่สอง ชึบ ชึบ นี่ให้ดูโฉมหน้าน้องมะม่วง คือเหมือน น้องโกรธอยู่ตลอดเวลาเลย ชึบ
น้องเขาทอง
มันอ่ะ อ้าว ฉันรีบกระโดดเกินไป
อย่ารีบร้อน
วู้เราผ่านไปเกมที่เท่าไหร่แล้ว สาม ใช่ไหม
สามครับ
แล้วก็ไต่ขึ้นไปบนแท่นสีขาวๆอันนี้เลย แล้วก็โดดชึบ แล้วก็ไต่ไปบนแท่นสีเหลืองๆ แล้วก็กระโดด แล้วก็ไต่ไปในแท่นสีขาวๆ กระโดด แล้วก็มาเกมที่สี่แล้ว ดูเหมือนจะจะถึงยี่สิบแล้วนะ แต่เพิ่งที่สี่เอง นี่มีความกระโดดตรงอยู่นะ เออ ว้าตกอีกแล้ว อันนี้แหละ อุ๊ย เราผ่านด่านนี้ได้แล้ว
ผ่านได้แบบงงๆ
และดูภูมิใจมากหลังจากเล่นมาหลายรอบ โอ้ดูยากเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ เราจะผ่านไปได้ วู้ เราผ่านไปได้แล้ว เราจะค่อยๆไต่ไปด้วยกัน
ค่อยๆ ใจเย็นๆ
เฮ้ย ฉันยืนอยู่ตรงริมๆ เฮ้ย เกือบตกแล้ว วู้ เกือบตกไปแล้วนะคะ เก่งด้วยตัวเอง เก่งไหมล่ะทุกคน ด่านที่ เจ็ดแล้ว เราก็มาเริ่มด่านที่แปดกัน อุ้ยนี่สีเหมือนกับตัวเราเลยอ่ะชาย ดูสิ
จริงเหรอครับ โอ้เหมือนจริงด้วย
<laughs> ปุ๊บ แยบ จึบจึบ จึบ เป็นไงล่ะ ไม่อยากถึงความเก่งนี้น่ะ แต่ว่า ก็ตกบ่อยเหมือนกัน อันนี้เขาดุกดิกมาก ความสวย อ๋อทุกคน เรารู้แล้ว พอเราถึงอันนี้เราก็ปล่อยตรงกระโดด เห็นไหมล่ะ เราก็เพิ่งมารู้ อู้ อันนี้คือเราจะไต่ขึ้นไปใช่ไหมชาย
น่าจะใช่
อ่า ใช่ ไม่น่าจะแหละ ชื่อ พาทางเทคนิคแล้ว อุ๊ย
เป็นไง
สุดยอดไปเลย
สูตรอัน
อันนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้วนี่ ด่านที่สิบแล้ว
สูตรอันทรงพลัง
ของชายเลยใช่ไหม คืออ้า อีกนิดเดียวเอง นี่ เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
สุดท้ายเราก็ผ่าน
ความปลื้มปิ่มของคุณเทน
<laughs> เราต้องค่อยๆ อย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อน เป็นไงล่ะ เราต้องไต่ไปนะ แล้วก็ไปกระโดดขึ้นสีขาว อันนี้เราผ่านมาอย่างง่ายดาย อู้ น่า ได้แล้ว ค่อยๆกระโดด อย่าไปรีบร้อน บอกตัวเอง แทแดนแดน
แพ้ได้ไหม
เสียงคุ้นๆ เด
เฮ้ยจะผ่านไหมจะผ่านไหม
ผ่านอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณจะไปเมืองสิบสองได้แล้ว
เฮ้ย ฉันจะไปเมืองที่สิบสองแล้ว แต่ฉันถึงด่านที่สิบสี่ใช่ไหม ใช่แหละไม่มีใครนับ
น่าจะใช่นะครับ
โอ้ เก่งจังเลยอ่ะ น่าภูมิใจ
ภูมิใจตัวเอง
เป็นไงล่ะชาย
คุณต้องผ่านผมเชื่อแบบนั้น
<gasps> ด่านนี้เป็นด่านสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
เราจะกระโดดบนสามเหลี่ยมที่มีพื้นที่น้อยๆไม่
โห
อ่า อันนี้พื้นที่น้อยมากจริง โห
จะน้อยตรง
ว่าอันเมื่อกี้น้อยแล้ว
ตรงนี้น้อยกว่า
ใช่
คุณภารกิจจะสำเร็จแล้วนะ
เราใกล้จะสำเร็จแล้ว แต่ว่านานหน่อย ดัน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  เราเหลืออีกสามด่านเราถึงจะสำเร็จ อู้ อ้าว อ๋อ คือห้ามโดนสีขาว
ถั่วต้ม
เราให้ยี่สิบห้าด่านเลยไม่ใช่
เอิมไม่เป็นไรดีกว่าครับ
<laughs> ได้แล้ว
เหลือสองด่านเท่านั้น
สอง อ้าว ทำไมฉันมึนขนาดนี้ล่ะ ชิน เทน เทน
เฮ้ยจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วผ่านแล้ว
อึ อึอึ
อีกนิดอีกนิด
โอ้ย ฉันระแวง
อย่านะต้องผ่านนะ
มือก็ห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย
เห็นแล้วห้าตัวสีขาวไปภารกิจ
สำเร็จแล้ว ขอ ขอไปด่านดาวนิดนึง อุ้ย สีสวยมากเลยชาย
แถมให้อีกด่าน
แถมอีกด่านหนึ่งเพราะว่ามันสีสวยมาก อ้าว อ้าว อ๋อ สีมันเป็นแบบสายรุ้งสวยมากๆเลยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เทนนิส cast เกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
คอมเมนต์เลย
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โผล่หน้ามาใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย